สถานีไดโนเสาร์หรือ Dinosaur Station ยกขบวนไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีบุกศูนย์การค้าโรบินสันสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ 5-16 พฤศจิกายน 2563 ที่บริเวณลานด้านหน้าของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการถนนสุขุมวิทตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ สถานีไดโนเสาร์หรือ Dinosaur Station สวนสนุกและนันทนาการยกขบวนไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีบุกศูนย์การค้าโรบินสันสมุทรปราการ โดยเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ 5-16 พฤศจิกายน 2563 โดยน้องๆหนูๆสามารถมาชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา โดยทางสถานีไดโนเสาร์จะมีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆได้ร่วมสนุกมากมาย อาทิเช่น ขี่ไดโนเสาร์ อุ้มลูกไดโนเสาร์ ถ่ายรูปในไข่ไดโนเสาร์ และจะมีรถไดโนเสาร์ให้ขี่อีกด้วย เด็กๆจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาไดโนเสาร์กว่า 20 สายพันธุ์ที่สามารถเคลื่อนไหวและส่งเสียงร้องได้เสมือนว่ามีชีวิตจริง ซึ่งแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนกันทั้งรูปร่างท่าทางและเสียง โดยหลักเลยจะเป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสหรือเจ้าทีเร็กซ์เจ้าแรปเตอร์ หรือจะเป็นแบคคิโอซอรัสที่น้องๆหนูๆรู้จักกันในนามเจ้าคอยาว ตลอดจนนกยักษ์เจ้าเวหาเทอราโนดอน เจ้าไดโลโฟซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ เจ้าพาราซอโรโลพัสหรือเจ้าสไปโนซอรัสไดโนเสาร์นักล่า นอกจากนี้ทางสถานีไดโนเสาร์ยังได้ปล่อยเจ้าทีเร็กซ์เพศเมียออกมาเดินโชว์ให้น้องๆหนูๆได้สัมผัสแบบใกล้ชิดอีกด้วยสำหรับผู้ปกครองที่สนใจจะพาบุตรหลานมาเข้าชมไดโนเสาร์อัตราค่าเข้าชม โดยน้องๆหนูๆที่มีความสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรสามารถเข้าชมฟรีได้เลย ส่วนน้องๆหนูๆที่มีความสูงตั้งแต่ 91 ถึง 120 เซนติเมตรค่าบัตรจะราคา 30 บาทสำหรับเด็ก และผู้ใหญ่ที่มีความสูงเกิน 121 เซนติเมตรขึ้นไปค่าบัตรจะราคา 70 บาท และพิเศษสุดบุคลากรทางการแพทย์ผู้พิการสามารถเข้าชมฟรีได้เลย แค่เพียงแสดงบัตรประจำตัวให้กับทางเจ้าหน้าที่ดูเท่านั้นสำหรับผู้ปกครองที่สนใจจะพาบุตรหลานมาเที่ยวที่สถานีไดโนเสาร์หรือ Dinosaur Station สวนสนุกและนันทนาการ แนะนำให้มาช่วงเวลา 15 นาฬิกาจะเป็นช่วงบรรยากาศที่ร่มรื่น
วันนี้นะคะพบกับสถานีไดโนเสาร์ของเรานะคะ หรือว่า Dinosaur Station นะคะ สามารถทุกคนนะคะสามารถเข้าชมได้นะคะ ตั้งแต่ของเรานะคะเปิดให้ชมแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ สามารถมาชมได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราจะเปิดตั้งแต่ บ่าย 3 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะคะ เราจะเปิดให้ทุกท่านนะคะ ได้เข้าชมตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเหมือนกันค่ะ สถานีไดโนเสาร์ของเรานะคะ มี กิจกรรมให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมมากมายนะคะ มีทั้งขี่ไดโนเสาร์นะคะของเรา แล้วก็จะมีรถไดโนเสาร์ให้ขี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ไดโนเสาร์ของเรานะคะมีมากกว่า 20 สายพันธุ์นะคะ หลักๆเลยของเรานะคะที่จะดังจะเป็น เจ้าทีเร็กค่ะ เจ้าทีเร็กนะคะ หรือว่าแรปเตอร์ หรือว่าจะเป็นบาซิโอซอรัส หรือว่าที่น้องๆรู้จักกันในนามคอยาวนะคะ ค่ะของเรานะคะจะมีไดโนเสาร์ออกมาเดินนะคะ มีลูกไดโนเสาร์ให้อุ้มด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้าชมนะคะ อัตราเข้าชมของเรานะคะ เด็กน้อยที่มีส่วนสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรจะอยู่ที่ จะเป็นบัตรฟรีค่ะ ส่วนน้องๆที่สูง 91 เซนติเมตรถึง 120 เซนติเมตรนะคะ จะเป็นราคา 30 บาท ส่วนผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็น้องๆที่สูงเกิน 121 เซนติเมตรเป็นต้นไป จะอยู่ที่ 70 บาทค่ะ บรรยากาศของเรานะคะที่แบบว่าถ่ายรูปสวยๆ จะเอาไปอัพ Facebook นะคะ สามารถมาช่วงเย็นได้นะคะ บ่าย 3 โมงหรือจะเป็นน้องๆเลิกเรียนมาได้ตลอดค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน